การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำไปแบบบางทีไม่ทันคิดเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงหรอคะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดู จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจอย่างรายการ Hack My Brain แล้วก็มีงานวิจัยด้วยที่เขาไปดูกันว่า เอ๊ะ การปรับนิด ๆ หน่อย ๆ เนี่ย มันส่งผลยาวๆ ได้ยังไง โดยมีวิทยาศาสตร์มารองรับด้วยนะคะ
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ข้อคิดที่เอาไปใช้ได้จริงว่าจะสร้างนิสัยใหม่ ๆ ให้มันติดตัวไปเลยเนี่ยทำยังไงดี
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยฮะเพราะเราจะไม่ได้มองแค่ผิวเผิน แต่จะลงไปดูกลไกข้างหลังเลยว่าทำไมวิธีเริ่มเล็ก ๆ มันถึง work แล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายันด้วยทำให้มันดูน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ ทั่วไป
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า แนวคิดแรกที่น่าสนใจมากคือเรื่องนิสัยเล็ก ๆ ที่ทำได้ทันทีเลย อันนี้มาจากงานวิจัยของดรฟิลิปปาเลลี่นะคะ ที่เขาบอกว่านิสัยง่ายๆนี่แหละค่ะ มันจะกลายเป็นอัตโนมัติได้ง่ายสุด แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่ 21 วันเป๊ะๆ อย่างที่เราเคยได้ยินกันมานะ
อ๋อ ครับครับที่เคยเชื่อกัน
ใช่ค่ะ ค่าเฉลี่ยจริง ๆ เขาบอกว่าประมาณ 66 วัน แล้วบางคนอาจจะนานกว่านั้นเยอะเลย ขึ้นอยู่กับว่านิสัยมันซับซ้อนแค่ไหน แล้วก็ตัวบุคคลด้วย ตัวอย่างง่าย ๆ ก็เช่น ดื่มน้ำแก้วแรกเลยพอตื่นนอน หรือแบบเดินเร็วสัก 10 นาทีตอนพักเที่ยงอะไรแบบนี้ค่ะ คือมันเห็นผลต่อพลังงานต่ออารมณ์เราค่อนข้างเร็ว
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญเลยคือมันเป็นการลดสิ่งที่เรียกว่าแรงต้านเริ่มต้นนะครับ พฤติกรรมที่มันง่ายมากๆเนี่ย มันแทบจะไม่มีอุปสรรคทางใจให้เราต้องสู้กับตัวเองเลยพอเราทำสำเร็จปุ๊บ แม้มันจะเล็กน้อยมากๆนะ มันก็สร้างความรู้สึกดีๆขึ้นมา แล้วมันก็เหมือนปูทางให้ครั้งต่อไปมันง่ายขึ้นไปอีกนิดนึง เหมือนเราสตาร์ทเครื่องยนต์เบาๆอะครับ
แล้วไอ้การกระทำเล็กๆ แค่เนี้ยมันไปส่งผลกับอนาคตที่ใหญ่กว่าได้ยังไงคะ อันนี้ก็น่าคิดนะคะ มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งของดรแคเรนแบงส์เขาชี้ว่าการตั้งเป้าหมายเล็กๆ รายวัน อย่างเช่น list สิ่งที่ต้องทำสัก 3 อย่างตอนเช้าเนี่ย มันช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในอนาคตได้ดีขึ้น เหมือนเราได้ฝึกกล้ามเนื้อการตัดสินใจการวางแผนไปในตัวทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราคุมสถานการณ์ได้นะ
ครับ การทำแบบนี้มันช่วยสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าความตั้งใจที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกความมุ่งมั่นต่อเนื่องในระดับเล็กๆ ทุกวัน พอเราทำเรื่องเล็กๆสำเร็จทุกวัน มันค่อยๆบ่มเพาะความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา ซึ่งอันนี้แหละครับ เป็นฐานที่สำคัญมากเลยนะ ในการที่เราจะไปสู้กับเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้นในระยะยาว
ทีนี้มาถึงเทคนิคที่หลายคนน่าจะคุ้นๆจากหนังสือดัง Atomic Habits ก็คือเรื่องการปรับสภาพแวดล้อม อันนี้แหล่งข้อมูลเราก็พูดถึงเยอะเหมือนกันค่ะ เช่น ถ้าอยากกินผลไม้ก็วางชามผลไม้ไว้ตรงที่เห็นง่าย ๆเลย หรือถ้าอยากลดของหวานก็อาจจะเก็บขนมไว้ในตู้ทึบๆหน่อย หยิบยากนิดนึง
อ๋อ ใช่เลยครับ
มันคือการออกแบบสิ่งรอบตัวให้การทำสิ่งที่ดีๆ มันง่ายกว่าสะดวกกว่าการทำสิ่งที่ไม่ดี
หลักการเบื้องหลังนี่คือเรื่องพฤติกรรมศาสตร์เลยครับ เรื่องการลดแรงเสียดทานหรือ reducing friction คือยิ่งเราทำให้พฤติกรรมที่เราอยากทำมันง่ายขึ้นเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่เราจะทำมันก็สูงขึ้นเท่านั้น สมองเรามันมักจะเลือกทางที่ง่ายที่สุดอยู่แล้ว การปรับสิ่งแวดล้อมก็เหมือนเราช่วยชี้ทางให้สมอง โดยไม่ต้องเปลืองพลังใจเยอะ
อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทางวิทยาศาสตร์ พฤติกรรมเขาเน้นมาก ๆ เลย คือการให้รางวัลทันทีค่ะ คือพอเราทำนิสัยเล็ก ๆ ที่ตั้งใจไว้ได้ปุ๊บ ให้รางวัลตัวเองเลย ไม่ต้องรอไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรมาก อาจจะแค่ฟังเพลงโปรดสักเพลงหนึ่งหรือดื่มชาหอม ๆ ที่ชอบอะไรแบบนี้ แต่สำคัญคือมันต้องตามมาทันทีหลังจากทำพฤติกรรมนั้น
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก ในเชิงประสาทวิทยาเนี่ย การให้รางวัลทันทีปุ๊บ มันไปกระตุ้นการหลั่งสารโดปามีน ซึ่งทำให้เรารู้สึกดี แล้วสมองก็จะจำว่า อ๋อทำแบบนี้เท่ากับฟิน มันก็เป็นการตอกย้ำเข้าไป เสริมแรงให้เราอยากทำอีก ต่างจากแบบการรอรางวัลใหญ่ ๆ ปลายปีอะไรแบบนั้น มันอาจจะดูไกลไปนิดนึง สมองไม่ค่อยเชื่อมโยง
มีกรณีศึกษาของคนคนหนึ่งชื่อคุณมานะก็น่าสนใจมากค่ะ เขาเริ่มง่ายๆเลยแค่พยายามวางมือถือก่อนนอน ให้เร็วขึ้นสัก 15 นาที ตอนแรกก็อาจจะฝืนๆหน่อยนะคะ แต่พอทำไปเรื่อยๆเออรู้สึกตื่นมามันสดชื่นขึ้นจริง ๆ
อืม ครับ
จากจุดเล็กๆ แค่นั้นเอง เขาก็เริ่มมีกำลังใจไปตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ อื่น ๆ ตอนเช้า เช่น อ่านหนังสือสักหน้า หรือวางแผนงานสั้นๆ แล้วสิ่งเล็กๆ พวกนี้มันค่อยๆ ส่งผลต่อๆ กันไป เขาก็วางแผนงานได้ดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น เริ่มหันมาดูแลสุขภาพจริงจังขึ้น จนลดน้ำหนักได้ สร้างกิจวัตรที่ดีได้ในที่สุดเลยค่ะ
ครับ ตัวอย่างคุณมานะนี่ชัดเจนมาก มันชี้ให้เห็นพลังของสิ่งที่เรียกว่า ผลกระทบแบบโดมิโน domino effect แล้วก็ความสม่ำเสมอด้วย นิสัยเล็กๆ ที่ตอนแรกดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย พอมันมาเชื่อมโยงกัน แล้วเราทำมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าที่เราคิดได้เยอะเลย ผลลัพธ์ที่มันสะสมจากการทำสิ่งเล็ก ๆ เนี่ย มันทรงพลังจริง ๆ นะครับ
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ นิสัยเล็กๆ ที่เราจัดการได้ง่าย ๆ เนี่ยแหละค่ะ พอทำมันอย่างสม่ำเสมอ บวกกับการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเอื้ออำนวย แล้วก็ให้รางวัลตัวเองอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะรางวัลที่มันตามมาทันทีเนี่ย มันสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยั่งยืนได้จริง ๆ
พลังมันอยู่ที่ความต่อเนื่องนี่แหละครับสำคัญที่สุด แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ นะ แต่ถ้าเราก้าวไปข้างหน้าทุกวันทุกวัน ปลายทางมันก็เปลี่ยนไปได้เสมอ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะคะว่า การเลือกทำนิสัยเล็กๆ อะไรในวันนี้ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าคนคนหนึ่งจะกลายเป็นใครในวันข้างหน้า
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน